เอาแม่ เบิ่งเบิ่งสิถาม สมมุติว่า เพิ่นเมื่อแล้ว เพิ่นพี่น้องเพิ่นบ่มาได้ใช่ไหมมาแต่เพิ่นคนเดียวนี่ได้อยู่บ่
บ่มาก็บ่ได้บ่ได้
มาแต่อ้ายวังคนเดียวนี่ได้อยู่บ่
บ่ได้
เพิ่นมีเงินได้ไหมสมมุติว่าเพิ่นมีเงินบัด
นี่แต่บ่
แม่สมมุติ
มีผู้ห้ามห้องฟ้องประกันที่บัด
บ่ได้อีกแม่นบ่
บ่ได้
เออ
เอ้ยน้องบ่มานำ
โอ
ไปทางนาภาคกลางแล้วบ่ได้
้ แสดงว่านี่ถ้าหากว่ามีเงินมีเงินอยู่หากเอ่อพี่น้องบ่มานี่คือบ่ได้คือเก่าแม่นบ่
บ่ได้คือเก่า
โอ้ต้องต้องมีคนทำห้องแม่นบ่
แม่น
อืม นั่นแหละนั่นแหละก็ว่าแล้วก็อ่าเป็นห่วงคือกันแม่เอ้ย
แม่นแหละ
อ่าเป็นห่วงทางเอื้อยใหญ่นำแน่อ่ายันยันสิว่าจังไดยันห้างเนาะอ่าเฮา
อ่า ขอขอบใจหลายๆ
เฮาก็บ่อยากอ่าให้มันเกิดขึ้นแบบนั้น เพราะว่าลูกก็ยังน้อยแม่
แม่นแหละ
โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะพ่อพี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่จิตคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าคือตอนนี้เนาะพ่อพี่น้อง ทางบ่จิตเองนะอยู่ที่บ้านดงไพวัน อ่านี่เด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองนะได้ รับหน้าที่เนาะอ่าเป็นสะพานบุญให้กับทาง อ่าแม่นาอ่าหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าซื้อข้าวแน่ อ่ามามอบเงินนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยให้กับมานาเอ้ยใหญ่เพิ่น อ่ามาถาม คือตอนนี้นะ ไอ้วังเพิ่นว่าอยู่เนาะพ่อพี่น้อง ว่าแล้วก็ยังบ่ทันมาได้พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็บ่จิเองก็ได้มอบแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าได้มอบข้าวให้กับอานาเอ้ยใหญ่เพิ่นนั่นแหละกับมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้อง บ่จิตเองมีโอกาสเนาะหาสิเข้าไปดินนำแม่ของเอ้ยใหญ่ ไปถามเบิ่งเนาะเป็นจังไดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าลูกเต้าอ่าลูกเขยบ่ได้มา อ่าสองสามมื้อแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดหั้นนะ อ่าแล้วก็สิถามเรื่องในอ่าฮีตของประเพณีนำแน่แหละเพราะว่ามีทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอ่าพังอ่าข้างเดียวอ่าพังแต่เอ้ยใหญ่ไอ้วังเพิ่นเว้าภายเดียวทางอาณาแม่ของเพิ่นนี่ยังบ่ทันได้อาณามาถามจักเทื่อมื้อนี้ก็สิถือเอาโอกาสไปเยี่ยมอ่าเยี่ยมยามทั้งผู้เฒ่าผู้แก่เนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เอาจังใดก็ติดตามรับชมอ่าเบิ่งนํกันเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโอเคเด้อเนาะไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ปา โต โรงงานถ่านแน่นี่เนาะ โอ้ โดยโดย ปาโต เอาสบายดีเด้อสบายดี
โดย
อ่าเฮ็ดขายบ่
โดย
โอ้ เจ้าพี่อ้ายเนาะพี่อ้ายของอันน่ะเอ้ยใหญ่แม่นบ่
โดย
โอ้โดยนั่นบ่อันน่ะเอ้ยของเอ้ยใหญ่น่ะ
โดย
โดยเอาเอ้ยสบายดี <laughs> เอ้ามันยังคือมีหนวดน้ำแน่นี่ โอ้มีหนวดพร้อมนี่เนาะ
เออมีหนวดได้
เออเป็นจะได้มีแต่ทานนี่บ่มีแต่เฮ็ดทานนี่แต่ละเทื่อกันแม่นบ่
โดย โดย
เข้าได้ซะมันบ่กุ้มกินบ่นี่ก็ได้
ข้าวบุกุ้มกิน
เออ
เห็ดทานซื้อกินข้าวไปน้ำ
แม่นบ่
โดย
อืมหลักๆเลยนี่คือแบบ เรื่อง เอ่อข้าวนี่แน่นอนเลยแม่นบ่คือแบบบ่กุ้มกินแม่นบ่แต่ละปี
บุกุ้มกินจักปี
เออ มีแต่แบบไปหา อ่าไม้มาเฮ็ดถ่านขายเนาะ
โดย
คือสอบเท่าใดซะเอ้ยนี่
ฮะ
คำว่าขายคือสอบเท่าใด
สอบเช้าสอบ
ตอน สอบเช้าบางเทื่อก็สิบเจ็ดสิบแปด
สอบสิบเก้า
โอ้
เป็นบางช่วง
ฮ้อไปขายบ่หรือว่าเขาเจ้ามาเอาเองบ่
ไป
ไปเลาะขาย
หลอกขายตามบ้านเพิ่น
เราขายเลยแม่นบ่ เออ
เพื่อ
เนี่ย คือทางเอื้อยใหญ่เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าทางแม่ก็บ่มีข้าวกินคือกันว่าเพิ่นเว้าหั้นนะ
ไปซื้อกิน
ซื้อกินคือกันเนาะ
โดย
ซื้อแต่เว้ยซื้อแต่เดือนแล้วแต่พุ่นละช่วงลกหน้าเดือนหกเดือนเจ็ดพุ่นละ
อืม โอ้ตั้งแต่พุ่นบ่เข้าเบิดน่ะ
โดย
<laughs> เออ
แบบนี้ละเผาถ่านไว้แล้วก็ซื้อเข้ามา
ได้ข้าวก็ดีใจเนาะ
โดย
อืมที่ได้พี่น้องเอ้ยหาเฮ็ดทานก็น่าลำน่าแลพี่น้องเอ้ยเข้าใจอยู่อาชีพเก่าคือกันเนาะบ่จิตก็ก็เคยเฮ็ดคือกันได้ อ่าแต่ว่าคือตอนนี้ก็พ่อกับแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วเพิ่นก็บ่อยากพาเพิ่นเฮ็ดปานใดหั้นนะเพิ่นเมื่อย อ่า แต่ว่าอันนี้ก็
แล้ว
อันนี้ก็ยังบ่ทันเฒ่าก็เมื่อยอยู่นะว่า
เมื่อยอยู่
เออเมื่อยอยู่เนาะ
เมื่อยอยู่แต่ว่าบ่มีกิน
<laughs> เอาเอาจังใดก็สู้ๆเด้อ
โดยโดยโดย
โดย
อ่าเดี๋ยวสิเข้าไปดิ้นน้ำแม่เพิ่นก็เนาะอันนั้นคือแม่นั่นน่ะเนาะ
โดยนั่นกับแม่
เอ อเบิ่งเบิ่งก่อนเนาะพอพี่น้องเอาสู้ๆเด้อเด้อ
โดย โดย
อ่าเมื่อดังอ่าเมื่อดังสิเข้ามาเมื่อหน้าสิเข้ามาเยี่ยมใหม่
โดย โดย
อ่าแต่ว่าอันนี้ก็ป้อทานเพิ่นนี่เนาะคอร์ดนึงได้จักชอบบัดนี้
เจ้าละสามสิบ
สามสิบเนาะเพลงคือกันในพี่น้องเอ้ยทานในนี้ก็ได้ ฮ่าเฮือนของกันนะแม่เพิ่นนี่นี่ สุดยอดหลายโอ้ยแม่เฒ่าเอ้ยสบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดี
เป็นจังไดจื้ออยู่บ่
โอ้ย มาเรื่อย
จื้ออยู่บ่
ไม่เจอแล้ว
อ้าวมาเรื่อยอยู่ก็ได้เนาะ
เจอ มาเรื่อยก็ไม่เจอแม่ก็ได้
เออมีฮอดรถตุ๊กๆบ่นี่
เออรถตาพอพอแล้วพอเสียแล้วก็เอางานแล้วได้ตายแหละ
พอเสียก็เสียน้ำรถก็ได้
เสียน้ำ
โอ้ยเนาะใช้งานบ่ได้บ่แม่หรือจังได
ยังไม่ได้ใช้งานมัน
บ่ได้ใช้งานเนาะบ่มีไผต้องบ่มีไผจับมันเลยเนาะ
ไม่ไป ไปจะ แต่งมัน
โอ้อยู่เฮือนจักคนใช่แม่เดี๋ยวนี้ แบบ
สามคนสี่คนกับหลานเอออยู่นี่
สามคน โอ้สามสี่คนกับหลานแต่ว่า
เอออยู่กับลูกสาว
โอ้คือทางเอื้อยใหญ่น่ะออกเฮือนเนาะ
แม่น
อืม อันนี้ก็เฮือนชานันเป็นของทางแม่เพิ่นนี่ก็โอ้ ใหญ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าใหญ่อยู่หักเข้ากินแม่นบ่
แม่น
เออใหญ่ตั้งแต่พ่อเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่อันนี้นะ
อึดนี่แหละแม่แหละแต่พอผู้แหละ
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ยมีลูกจักคนแม่เอ้ย
พ่อก็ ลูกเขาน้อยหันยังหกคนนั่นแหละ
หกคนบ่ อืมแต่ว่าแยกย้ายไปเบิดแม่นบ่
อันนั้นก็ลูกเช้าอันนั้นก็ได้เงินลูก้เช้าอันนั้นก็ได้
โอ โอ
แล้วก็ปุ๊บไปคิดอยากแน่แล้วปุ๊บไป้ไข่แน่
้ โอ โดยโดย
อยู่ในนี้อยู่เฮือนนอกกูกับพ่อน้องลูกพ่อน้อยนะ
อืม นั่นแหละนั่นแหละแม่ตู้กินข้าวได้ใช่แม่เฒ่ากินข้าวได้นี่ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
บ่โอ้ข้าวอยู่ในเฮือนนี่กะสิได้กินอยู่ประมาณจักมื้อข้าวนี่
โอ้ยก็บ่เฮิงแหละ
บ่เฮิงบ่
หมดข้าวแต่เฮิงไม่ได้ชื่อกินเชื่อล่ะ
อืม มีแต่ซื้อกินซื้อกินแม่นบ่
แม่แหละ
อืม
ขาย ลูกขายทานล่ะชื่อ มาชูแม่กิน
อืม โอ้ นั่นแหละแม่เอ้ยก็เลยอันน่ะมาหาทางเอ้ยอ่าเอ้ยใหญ่ไอ้วังแต่ไอ้วังนี่เป็นจังไดคือยังบ่ทันมาเลยแม่นบ่
บ่
โอ้บ่ฮู้ข่าวฮู้ข่าว ได้ยินข่าวว่ายืมเงินแม่บ่
แม่
ยืมเงินแม่ไปอีกแม่นบ่
แม่
เออให้ลูกเคยเท่าใดมื้อน่ะ
เอ้า หกแชท
ปอหกแสนพุ่นบ่
แม่ล่ะ
หกแสนนั่นนั่นข้อว่าอยากให้ทั้งเพิ่นเมื่อหาผู้รักผู้ใหญ่แม่นบ่
ได้
เออนั่นแหละแม่เอ้ยแบบเฮาบ่เฮ็ดบ่ได้บ่แม่หรือจังได
นั่นบ่
แม่นฮีดนะ
เออคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้
บ่ได้ติ
แค่ว่าเราไปคือเราไปแบบนี้เราบ่มาเลยก็
เดี๋ยวไป
แล้วไป
คันว่าเราบ่ฮักลูกฮักเมียแม่นบ่
นั่นแหละ
เออ
แล้วไป ของเขากินได้ได้งัวชิ้นห้างก็กินแล้ว
เออ
แบบนี้เราไปแล้วก็คันเราบ่มาก็แล้วไป
อันอันนั้น
คันเรามาก็ได้ให้ดี
เออ อันนั้นคืออันนั้นงัวที่ว่าเอาไปนั่นคือแบบว่าแล้วไปเนาะน่ะเนาะเออ
แล้วไป แล้วนะ คันว่าเฮาบ่เฮ็ดฮีด คือนางใหญ่นี่ผัวมาอีกก็บ่ได้เฮ็ดฮีดอีก คันได้ลูกอีกก็กินงัวอีกได้น่ะค่ะ
แต่ว่าเรื่องฮีตตัวหมูนี่ยังเฮ็ดคือเก่า
ยังเฮ็ดคือเก่า
เออคันแบบว่าถ้าหากว่าได้ อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่สองก้ำสองพายมาอยู่นำกันนี่ผูกคอต่อแขนอ่ามาคอกันเรียบร้อยถึงว่าเรามีลูกอีกอะบ่เป็นหยัง
บ่เชีย
เออ
บ่ได้เชียหยัง แต่จะได้สิบคนชาวคนก็ยาเรื่องของเจ้า
เออแสดงว่าที่ว่าแม่แม่แน่นอนแนะนำแม่นบ่แนะนำให้เพิ่นเมื่อแม่นบ่เพราะว่า
นั่นแหละ
อ่าย่านแบบว่าต่อไปนี่แบบมีลูกมีเต้าอีกหรือย่านเพิ่นปรับไหมแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
นั่นแหละ แล้วให้เพิ่นมาหาเอ้ยหาน้อง
โดย
เขาน้อยว่านะ
เอาแม่ เบิ่งเบิ่งสิถามสมมุติว่า เพิ่นเมื่อแล้ว เพิ่นพี่น้องเพิ่นบ่มาได้ใช่ไหมมาแต่เพิ่นคนเดียวนี่ได้อยู่บ่
บ่มาก็บ่ได้บ่ได้
มาแต่อ้ายวังคนเดียวนี่ได้อยู่บ่
บ่ได้
เพิ่นมีเงินได้ไหมสมมุติว่าเพิ่นมีเงินบัด
นี่แต่บ่
แม่สมมุติ
มีผู้ห้ามห้องฟ้องประกันที่บัด
บ่ได้อีกแม่นบ่
บ่ได้
เออ
เอ้ยน้องบ่มานำ
โอ
ไปทางนาภาคกลางแล้วบ่ได้
้ แสดงว่านี่ถ้าหากว่ามีเงินมีเงินอยู่หากเอ่อพี่น้องบ่มานี่คือบ่ได้คือเก่าแม่นบ่
บ่ได้คือเก่า
โอ้ต้องต้องมีคนรับรองแม่นบ่
แม่น
อืม นั่นแหละนั่นแหละก็ว่าแล้วก็อ่าเป็นห่วงคือกันแม่เอ้ย
แม่นแหละ
อ่าเป็นห่วงทางเอื้อยใหญ่นำแน่อ่ายันยันสิว่าจังไดยันห้างเนาะอ่าเฮา
อ่า ขอบใจหลาย
เฮาก็บ่อยากอ่าให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นเพราะว่าลูกก็ยังน้อยแม่เอ้ย
ๆแม่นแหละ แม่นแหละ
อ่า
หากมันบัดอยู่บ่ได้เด้บ้านเมืองเขาปัดเบิ่งเจ้าอยู่
โอ้คือว่าอยู่นำกันฮอดสองปีพุ่นแม่นบ่
โอ้ไม่ช่องช่องปีจังไดลูก
สองปีปลายเนาะ
แม่นแหละช่องปีปลายไป
อันนั้นคือตั้งแต่ปีแรกนี่เพิ่นต้องให้เฮานะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแม่นบ่ ย้อนแบบว่าเฮาบ่มีแม่นบ่เพิ่นจึงแบบว่าฮอด
นั่นแหละงานเฮาบ่มี
ฮอดสองปีเนาะ
อืม
โอ้โดยโดย
นี่นี่แหละมันยาก
ยากเนาะแม่เนาะ
แม่
อืมอันนี้คือแบบว่าได้ลูกได้ลูกก่อนไหวก่อนคอก่อนแต่งแม่นบ่แม่
นั่นแหละ
อืมก็เลยอันน่ะ อ่าเป็นแนวนี้ได้พี่น้องเอ้ย หากเป็นแม่ก็อุกใจแม่นบ่
แม่
อุกใจคือกันแม่
อุกใจแล้วก็นอกจากอุกใจอยู่นำลูก มันฮีดมีคองนี่มันละอุก
อืม คันว่าเจ้าบ่เฮ็ดบัตร เอามามาบอกได้เลยแม่นบ่
แม่
อืมอันนี้อันนี้คือแบบว่าอันนี้นี่ลูกลูกสิถามแบบว่า สมมุติว่าขอเพิ่นอีกแม่ขอเพิ่นแบบว่าข่อยยังบ่ทันมีข่อยหาเงินก่อนนี่เพิ่นสิให้เฮาอยู่ใน
เพิ่นนัดให้ได้
ฮะ
เพิ่นนัดเดือนได้
เนิดบ่เดือนใดบัดนี้
เดี๋ยวนี้คือเจ้าคอยหาก้อนนี่
อ่าหาก่อน
สามเดือนหรือว่าสี่เดือนฮอดสี่เดือนแล้วยังบ่ได้อีกก็บ่ได้อีกแล้วนั่น
อืม
ก็บ่ได้อีกแล้วฮอดกำหนดแล้วก็ยังบ่ได้
คือ คือทางไอ้ว่างนี่เพิ่นเพิ่นให้กำหนดเท่าใดไหมเดือนนี้
อันนี้นะ
แม่น
เดือนเดียวได้นี่
ประมาณเดือนเดียวบ่ นี่ใกล้ๆจ้อๆเลยนี่บ่
เจ้าจ้าเลยนี่ อันช่องปีเลยงานให้
โอ้
ช่องปีปลายละงานให้เพิ่น ยังบ่ได้หยังยังบ่มีหยัง
โอ้โอ้ โอ้แต่ว่าคือทั้ง
บัดนี้เพิ่นแน่นแล้วบัด
อืมแต่ว่าคือทั้งแม่นี่ก็เข้าใจลูกอยู่แม่นบ่ว่าบ่มีเนาะ แต่คันแบบว่าคือเฮาอยู่เฉพาะครอบครัวเฮานี่เอาแนวใดก็ได้เนาะ
โดย
อ่าแต่ว่าอันนี้ล่ะแบบอ่า ผู้เฒ่าผู้แก่นำบ้านนำเมืองแม่นบ่เออ เออคันว่าเฮาบ่เฮ็ดบัด บ่ได้เด้เนาะแม่เนาะ
ได้แล้วก็ โตก็อยู่ในบ้านน้ำเมืองอยู่ในบ้านน้ำน้อง
อื ม
มันเจ้าของบ้านโตกับอยากใช้เพิ่น
โอ
มีฮีมีของกันเพิ่นบ่มา
้
นั่งหน้าภาคกลางกับบ่ได้อีกกับบ่แล้ว
เออ
นั่นไป
โดยโดยโดย โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า <sighs> อยากยังยากอยู่ได้ อันนี้ก็เลยแบบว่าสิมาถามในเรื่องแบบว่า สมมุติว่าเรามีเงินนี่ อ่าพี่น้องเราบ่มีนี่ อ่าเฮ็ดไรบ่นี่ก็ยังบ่ได้เนาะอ่าบ่มีคนรับรองว่าซั่นติแม่
โดย
อืม ก็
น้องพ่อแม่บ่มีผู้หนึงก็มีผู้หนึงมารับก็ได้นะ
ผู้หนึ่งก็ดีแม่นบ่เออคือคืออันน่ะ
โดย
โอ้มันหยามันมันหยาปักเข่งคืออันน่ะ ไอ้วังเพิ่นนี่เนาะพ่อพี่น้องอ่าไอ้วังเพิ่นนี่อ่าเพิ่นนี่ยังคิดในเรื่องแบบว่า เอออ่าอุกใจแบบว่า เออพ่อกับแม่อ่าหรือว่าญาติพี่น้อง ยังรุ่นอยู่ว่าสิมีไผมานำบ่หั้นนะ
จังว่า
อืม
กันว่าเรา นี่ก็เราเมื่อนี่กันว่าถ้าเราบ่ได้อีหยังเรามาอีกก็บ่ได้อีก ก็อยู่บ่ได้อีกนะว่า
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกลูกสิถามของค่าใจตรงนี้แม่ คือสมมุติว่าคนหับห้องเนาะ
แม่
อ่าพี่น้องเราบ่มาเนาะอ่าหรือว่าแบบคือคนคนหับห้องนี่ หับห้องว่าเป็นพี่น้องอ่าทางภายของไอ้วังเนาะ
แม่นแหละ
คือผู้ที่ว่าหับห้องนี่ อ่าเป็นเป็นผู้ใหญ่บ่หรือว่าเป็นญาติเนาะอ่าถือว่าเราเป็นโทษเป็นหนี้มาแหละ
แม่นแหละแม่นแหละ ฮะ
ผู้หับห้อง
ถ้าเฮา แม่นแหละ
ผู้หับห้องต้องเป็นคนรับผิดชอบแม่นบ่
โดย เป็นแนวนั้นได้
<laughs> เอ อนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องอันนี้เขาก็เว้าแบบว่าในเรื่องแบบว่าถ้าหากมันขี้ร้ายเนาะ
แม่
อืมถ้าหากว่ามันขี้ร้ายแหละ อ่าถ้าหากว่าผู้รับห้องนี่คือแบบว่าเซ็นสัญญา สัญญาแล้วเนาะ
แม่นแหละ
เออว่าเออถ้าหากว่าไอ้วังเพิ่น อ่าเป็นหันเป็นนี่อ่า ก็ต้องได้ผู้ที่ว่ารับห้องพี่ได้เนาะต้องได้รับผิดชอบเนาะ
แม่นแหละ แม่
อืม รุ่นอยู่เลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็โอ้ยเนาะ แสดงว่า
บาดนี้ขน้อยสิเว้าอีบันถ้าว่า
เนี่ยได้ไหม
พวกนางใหญ่นี่
โดยโดย
ถ้าว่าความมัน อันนั้นเนาะ
โดยโดย
ปุ๊บเราตายปุ๊บคอยเสียหัว
โอ้เว่าเว่า
เขาล้างบ้านนะบ่ะ
เว่าเว่าในทางที่ได้เนาะ
เออทางที่ได้ได้ดิ
อ่า อันนี้เว่าขึ้นในทางที่แบบว่า ทางที่มันมันเป็นไปเนาะอืมคือสมมติว่า
แม่
แบบได้ไหมไอ้วังไอ้วังเพิ่นมาอยู่น้ำแม่นบ่
แม่นแหละ
มาอยู่น้ำแล้วแบบว่าเออเพิ่นบ่ขออนุญาตนำสมมุติว่าอ่าบ่อยู่เนาะ
แม่นแหละ
เอ่อคือทางแม่พี่ได้เสียแม่นบ่
แม่น
ที่ว่ายังยังบ่ทันได้มีการไหวกันขอนี่บ่
ว่าแม่นแหละ
โอ้
เจ้ายังมันมีฮีตมีคองเลย
โอ้ถ้าหากว่ามีฮีตมีคองแล้วบ่เป็นหยังแม่นบ่
นั่นแหละ ว่าว่าแล้วก็ มาเช่าซื่อๆนะ
โอ
เพิ่นเอามาเช่าเฮือนซื่อๆบ่ได้เป็นเคยบ่ได้เป็น
้ โอ้ เป็นผู้เอามาดินผู้สาว
เออ
เออ
ว่าผู้ชายผู้บ่าวซื่อๆ
เออ
เห็นว่าเป็นเฮือนเฮาก็เฮานี่แหละได้เสีย
โอ้เนาะเฮารับผิดชอบ
โดย
อืม
นั่นแหละ
บ่ได้ก็ถ้าหากว่ามันเป็นในเฮือนเฮาถ้าหากว่าเฮาถือฮีตของอ่าตามที่ว่าทางบ้านเพิ่นได้เฮ็ดน่ะเฮาก็แบบว่าธรรธรรมดาตามอ่าฮีตของประเพณีทั่วไป
มี แม่นแหละ
เอ่ออันนี้แบบว่าไหมเนาะนี่เนาะ
แม่นแหละ
โอ้ สุดยอดหลายพี่น้องเอ้ย เฮ้อเนาะ
อันนั้นแหละว่าแม่ก็ ให้เพิ่นเมื่อ ให้เพิ่นเมื่อให้มันเมื่อหาเอ้ยน้องจ้าว่าแค่นข้าว่าเอ้ยน้องมันบ่มาเจ้ามาก็บ่มีผู้ฮับอยู่นี่ก็ได้
อืม อืมๆเออ
นั่นนะ
ถ้าหากว่ามีเงินก็คือเก่าเนาะ
นี่ก็คือบ่มีผู้ฮับเจ้า
ชำชำชำอยู่ผู้เดียว
ฉันอยู่ผู้เดียว
เออ
โอ้
โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้หลักๆเลยก็ยากอยู่เด้นี่เนาะพ่อพี่น้อง
แม่
สำคัญอยู่แต่ว่าเรื่อง
ยาก
เงินได้ใช่ไหมเรื่องคอไปว่า เรื่องคลกคลองบ่หรือว่าจังไดแบบว่าอยู่ในคันคอนี่เท่าใดแม่
เออตามแต่ผู้บ่าวผู้สาวเว้ากันเนาะเขาลองกันตั้งน้ำบ้านนี่หันสิบล้าน
บ่
อืม
อืมแต่ว่าสมมุติว่า
ตั้งหัน
สมมุติว่าไอ้วังเพิ่นเอาผู้ผู้ใหญ่มาแม่เอ้ยสมมุติว่าไอ้วังเพิ่นเอาผู้ใหญ่มาแล้วนี่อยู่ในคันคอเฮานี่เพิ่นสิใช้เท่าใดใช่ไหม
จักบ่พอยคุณเท่าไรก็คันคอน้ำบ้านเฮาอะ
คันคอเด้
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งบ่
ล้านหนึ่ง
โอ้ล้านหนึ่งก็สิอยู่ในประมาณ สองพัน เนาะ สองพัน
แม่
บาท โอ้เอาบ่แม่นหมื่นหนึ่งบ่
บ่
โอ
ล้านหนึ่งล้านกีบเฮานี่ล่ะ
้ ล้านกีบบ่โอ้โอ้ยใหญ่เพิ่นพังบ่เข้าใจบ่
เขาบ่ได้หลายนะบ่ได้หลายนะ
บ่
ที่บ้านของเมืองละหกล้าน
เขาเลยมี
โอ้ที่บ้านของเมืองน่ะหกล้านเนาะหกล้านก็แม่นอยู่ เออหมื่นหนึ่ง
แต่เพิ่นมาเปลี่ยนชาวบ้าน
จึงได้ซะ อ่าเงินค่ารองสมมุติแบบว่าเอออ่าตามฮีตของประเพณีแม่เอ่ย อ่า
แล้วแต่บ่าวสาวเว้ากัน
โอ
เอาแต่เราชาวเว้ากัน
้ แต่ว่าแม่บ่ได้ฮู้บ่
นั่นแหละ
บ่จักบ่ว่าไอ้ไอ้กระเบือเพิ่นว่าแนวใด
แม่ก็รู้จักแต่ที่บ้านของเมืองนั่นแหละ
โอ้ฮีตบ้านของเมืองเท่าใดแม่เอ่ย
ที่บ้านของเมืองกับสิบล้าน
สิบล้านสิบล้านนี่มือมือขอบ่
แต่ง
มือแต่ง
แต่งมือแต่ง
เอาเข้าสิบล้านเลยมือแต่งน่ะ
แล้วแต่เฮาสิ
โอ้ได้แต่เฮาเว้ากันแม่นบ่เอ
เข้าตัวใดเข้าสองล้านบ่สามล้านแบบนี้
อ อืม
ถ้าป้าห้างสร้างนี้แบบนี้ก็
คาดไว้แม่นบ่อันนั้นน่ะเออ
คาดว่าก็
โอ้เข้าใจแล้ว <laughs> สิบล้านเนาะอ่าสิบล้านแล้วก็
กันนอกบ้านแค่ผู้ชาวว่า ชาวล้านสามสิบล้านกับ เอาแต่เขาว่ากัน
เออ
ผู้ชาวผู้บ่าวน่ะ
โดยโดยโดยว่าแล้วก็ตามฮีตของประเพณีน้ำบ้านน้ำเมืองเฮานี่สิบล้านเนาะ สิบล้านนี่คืออยู่ในเงินนี่สิอยู่ในประมาณสอง สองหมื่นนี่เนาะแม่เนาะประมาณสองหมื่นนี่แหละ ประมาณสองหมื่นบาทพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาบ่ได้เอาเข้าเบิดล็อกแม่นบ่ อ่าแล้วแล้วแต่แบบว่าเฮาเว้ากันว่าเฮามีเท่านี้แล้วเฮาสิยื่นเท่านี้เนาะแม่เนาะ
แม่
อืม นั่นแหละแม่เอ้ยก็ มีแต่ว่ามารุ่นคือกันแม่เอ้ยว่าทางไอ้ใหญ่เอามันทางกันน่ะไอ้วังเนาะอ่าเพิ่นสิเป็นจังใด อืม แต่ว่าฮีตนี่ก็ถือว่าเฮาเฮาเฮาสิบ่เฮ็ดบ่ได้เนาะเฮาต้องเฮ็ดให้ได้เนาะแม่เนาะ
นั่นแหละ ต้องเฮ็ด
อืมถ้าหากว่าบ่เฮ็ดนี่มันมันสิยากไปมื้อหน้าเนาะ
เออเป็นยากไปเมื่อนา อาบ้านเราก็ยังมีได้สองคนมันได้ลูกบ่มีพอเชียร์สองงัวสองโต
โอ้ซั่นบ่
เงินอีกสิบ เท่าไหร่ เงินอีก
โอ้
ล้านหนึ่ง
เพิ่นเอาอีหลีนี่เนาะ
อ่ะเงินล้านหนึ่งพอ้ได้งัวสองโต
โอ ได้ลูกบ่มีพ่อ
ได้ลูกบ่มีพอแบบนางใหญ่นี่แหละ
โอ้ ภายยิ่งต้องเสียให้เขาอีก
เออเสียให้เขาแหล้วเสียให้ ของบ้านนั่นแหละแถวบ้านนั่นแหละเสียให้แถวบ้านนั่นแหละ
อื ม
เสียงัวล้างบ้านนี้
ล้างบ้าน
โอ้ล่างบ้านเนาะเออล่างบ้านแต่ว่าภูมิก็เลี้ยวไปเนาะแต่ผู้ภูมินี่มันอุกแม่นบ่
อ่า เออผมไม่เจอไม่ได้ยากเลย
เออ
ให้กินแล้ว
ผู้มีก็สบายผู้
เฮาผู้บ่มี
เออ
ผู้ละเท่าได้ผู้ละ
นี่
อันนี้คือบ่มีนี่เนาะเฮาจึงแบบว่ายืดยาวมาถึงฮอดสองปีนี่เนาะ
แม่นละ แม่นละ
อืม โอ้โหดหลายพี่น้องเอ้ย ก็โอ้แม่เอ้ยก็มีแต่ว่ารอเด้อแม่เด้อ
โดย
อ่ารออยู่อ่ารออันว่าทางอันน่ะอ้ายเพิ่นอ่าสิแบบใดแต่ว่ามื้อนี้ก็
เออ
ฮู้อยู่เนาะ
นั่นแหละ
อ่ารายละเอียดแล้วพี่น้องเอ้ยรายละเอียดว่าเป็นจังไดแล้วล่ะ ก็เพราะว่า <laughs> คันมีเงินก็คือเก่าเนาะบ่มีผู้ใดอันน่ะ อ่ารับรองเอา
แม่นละ
อืม โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย จังใดก็ อ่ารอติดตามรับชมไปนำกันเนาะพ่อพี่น้องอ่าคือทางแม่เพิ่นนี่ก็ ชุดจะช่วยแม่นบ่แม่คือได้ยินข่าวว่า มื้อเล่งน่ะ ไปนอนอยู่พุ่นบ่
แม่น
เออ
ขณะนอนน้ำลูกพู้นแหละ
เออ
แต่ผัวคนนี้แล้ว
เออตั้งแต่ผัวเพิ่นไป <laughs> โอ้นั่นหนีเนาะ
ได้
<laughs> โอ้นั่นหนีแหละ
<laughs> นอน
ตั้งแต่ผัวเพิ่นเมื่อบ้านเนาะเออ
นั่นแหละแต่ผัวคนมาบ้านนะก็นอนพูนนั่นแหละ
เอ่อแม่ก็เลยไปนอนเป็นหมู่
โดย
อืม โดยพี่น้องก็ก็บาปอยู่เนาะแม่เนาะ ก็บาปลูกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยทางผู้เป็นแม่เพิ่นก็ได้ก็สิว่าแม่เพิ่นให้เมื่อน่ะย้อน ย้อนแบบว่า
ย้อนหีบย้อนคล้องนี่ล่ะ
ย้อนฮีตย้อนคองเพราะว่าถ้าหากว่ามัน อ่าเป็นหยังมาแล้วเดี๋ยวมันสิแบบว่า มันสิเกิดการปรับไหมเนาะ
โดย
อืมปรับไหมขึ้น อันนี้คือแบบว่าตามบ้านเมืองเพิ่นเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าทางพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็ว่าอ้าวบ้านอยู่ทางฝั่งไทยคือบ่เคยมีบ่จิตเอ้ยแบบนี้ก็ได้ <laughs> อ่าอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่าบางพื้นที่เนาะแม่เนาะ
โดย
อ่าบางพื้นที่บางบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าบางบ้านเฮาก็บ่ได้เข้าลึกถึงแบบว่าฮีตของประเพณีเพิ่นเฮาก็ยังบ่จักเนาะแม่เนาะ
โดย
อ่าว่ามันเป็นจังได แต่ว่าคือฮีตของประเพณีทางแม่เพิ่นนี่เฮาเข้ามาถึงแล้ว อ่าคือบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะแม่เนาะต้องให้มีคันว่าคนเฮาอยากอยู่นำกันก็มีแต่ว่าต้องปฏิบัติตามเนาะ
แม่น โดย
อืม โดยโดย
ทีนี้ตั้งนี้ตั้งที่แบบ เห็นท่านางใหญ่เอาผัวเนี่ยมันเพื่อมันมันได้ผัวผัวมาอยู่แล้วก็ไม่ได้แต่งฮีก็บ้านนี้ลาน ลานมันอีกนี่
เออ
ลูกเอื้อนี่เอาผัวบ่ได้อีก กันบ่ได้เฮ็ดฮีตัวนี้
อันน่ะ
บ่ได้เฮ็ดฮีนางใหญ่
ลูกลูกอันน่ะลูกเอ้ยใหญ่นี่บ่
บ่ลูกเอื้อยบ่
ลูกเอ้ย
ลูกเอื้อยใหญ่นี่
ลูกเอ้ยใหญ่
โดย
ลูกเอ้ยใหญ่น้องน้ำใสเห็นบ่
บ่
ฮะ
ลานผมลานอยู่ลูกเอื้อยผม
ลูกเอ้ย
โดย
อ๋อบ่ได้อีกอันนั้นก็
ลูกเอื้อยบ่ได้อีก
เอ้ามันเกี่ยวกันบ่
ฉัน ฉันบ่เฮ็ดฮี นางใหญ่ก่อน
อ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่าเพราะว่ามีอันน่ะ ลูกสาวแม่นบ่ผู้หญิงบ่ของกินนี่อ่าผู้หญิงของกินนี่บ่
อ่า
เออสมมุติว่าเราไปมีครอบมีครัว
แม่น
สมมุติว่าสิแต่งงาน
แม่น
แม่นบ่ได้แม่นบ่
โดย
ต้องให้จบจากอนาฮีตของของทางเอื้อยใหญ่ให้แล้วก่อน
โดย
เออผู้ใดเสียมาแบบว่ามีงานรัดหน้านี่บ่ได้แม่นบ่ <laughs> สุดยอดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ คือกันบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่า
อ่ะ
บ้านเฮานี่ก็ได้
ลูกเขาน้อยได้ชุดก่อนเนี่ยชุมนี้เลย
เออ
ชุมนี้ยังบ่ทันเฮ็ดฮีต
โดยโดย
ยังบ่มีฮีต ครับเอื้อยไปจะเอาบาด
เออ
เอื้อยไปจะเอาผัวบาด
รัดกันบ่ได้แม่นบ่
บ่ได้ตรงนี้ตัวแต่งก่อน
โอ้ทั้งทั้งเอ้ยเพิ่นแต่งก่อนแม่นบ่
แต่งก่อนจังได้แต่งตัวนั้น
อืม ตามตามคิวเลยแม่นบ่
โดย
เออรัดหน้ารัดหลังบ่ได้เนาะ
นั่น
เอาสันมีแต่ว่าเคร่งครัดกะมีแต่ว่าผู้ที่ว่าอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดตามฮีตคองประเพณีให้แหน่เนาะแม่เนาะ
โดย
อืมเฮาก็บ่จักดอกพี่น้องเอ้ยอ่าเรื่องแบบว่า อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเนาะเฮาก็อ่าคำหน้าคำตาเพิ่นบ่ได้เฮาก็ได้
โดย โดย
ถ้ามีหยังเฮาก็อาศัยเพิ่นอยู่ เอ่อแต่ว่ามื้อนี้ก็แบบว่าเออหามาถามแม่ว่าลูกเคยอันน่ะ อ่าเมื่อบ้านเนาะอ่าเป็นจังไดว่าซั่น <laughs> ยังบ่ทันมาเทื่อเนาะแม่ยังบ่ฮู้คือกันเนาะ
โดย โอ้โห
อืมเอาเบอร์ให้เพิ่นแล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันติดต่อมาพี่น้องเอ้ย ก็แนวนี้แหละ ฮู้แล้วฮู้แล้วฮู้เรื่องฮู้ราวแล้วบัดนี้รายละเอียดคักแน่แม่เอ้ย <laughs> มีแต่ว่าพุ่นแหละมื้อหน้ามื้อหลังพุ่นแหละซะเดี๋ยวสิเข้ามาหามาอีก
โดย
อ่ามื้อที่ว่า อ่าไอ้ยะไอ้วังเนาะไอ้วังเพิ่นมาไอ้วังเพิ่นมาเด็กก็สิพา เอฟ ซี มามาแวะมาเวียนอีกแม่เอ้ย มื้อนี้น่ะทั้งลูกเองน่ะได้เอาข้าวมาให้เพิ่น
โดย
เอาข้าวแล้วก็มอบเงินให้กับเอื้อยเพิ่นนำแน่หั่นแหละอ่าเป็นเงินที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าช่วยเพราะว่าแบบกระบาบอ่ากระบาบหลานน้อยนำแน่
โดย
เออ
แม่น
กระบาบหลานน้อยที่แบบว่าเออยังน้อยแน่บัดผู้เป็นพ่อบัด อ่าเมื่อเนาะ
โดย
<laughs> เออเอาเอาจังใดก็มีแต่ว่า อ่ารอลุ้นนำกัน
แล้วขอบมกขอบใจเลยลูก่เอ้ย
พุ่นแหละแม่เอ้ยก็ แม นเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเอาเงินให้พ่อได้ซื้อหมากซื้อผู้ก่อนได้แม่เด้อ อ่ามีเงินอยู่บ่เด้ทางลูกเองก็ได้นี่เนาะอืม เอาเอาเอาซั่นเนาะอ่าจังใดก็มีแต่ว่า
เออให้อยู่ดีมีแห้งเว้ย
อ่าเอาพอได้ซื้อหมากซื้อผู้ได้แม่เด้อ
มันยืน ขอบคุณ
โดยโดยโดย
ให้อยู่ดีมีแห้ง
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ขอบมกขอบใจ ลูกเบิ่งลูกแยงก็ได้
เออ อยากให้มาอยู่บ่
เออยังมาก็มาแล้วลูกยังมาก็มา
โอ้ ปกติบ่กล้าเข้ามาบ้านเพื่อนแม่เด้นี่เนี่ย
เฮ้ย
เออ
บ่มันก็มีไป
ให้ให้มาแม่นบ่ต้อนรับแม่นบ่
โดย
เออได้อยู่ซะ <laughs> บ่หยอกแม่บ่หยอกนะก็เข้ามาอยู่หั่นแหละเนาะ บ่หยอกนำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยซีเรียสอ่าหรือว่าอุกใจก็หลายเติบแหละอ่าบ่หยอกแม่เพิ่นนำแน่แหละพี่น้อง
โดย
อ่ามามื้อหน้าเดี๋ยวสิแปลงรถตุ๊กๆนี่ขี่เนาะ
โดย
<laughs> เลยเลยเอาแม่เอ้ยบ่หยอกเด้อแม่เด้อ
โดย
จังไดก็อยู่ดีมีแฮงได้แม่เอ้ยแม่ก็ได้
อ่าขอบมกขอบใจอยู่ดีมีแฮงคือการลูกไปกะ
อ่า อายุหลายแล้วก็รักษาสุขภาพเจ้าของนำในเด้อ
โอ้
อื
ย
ม
ลูกก็ไปให้อยู่ดีมีแฮงไป
โอ้สาธุแม่เอ้ย
หอดเหือนหอดจานดูเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮง
โดยโดย โดยเอาจังไดก็มีแต่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวได้แม่เด้อ
โดย
อืมเอาแม่สบายดีก่อนเนาะเอาสบายดีโอเค
สบายดีสบายดี
เด้อไอ้ก็เบื่อเด้อไปเด้อเด้อเอาสบายดีสบายดีเนาะ เอาเอาเอาน้องพ่อพี่น้องเอ้ยคือสิได้คอตัวมือแล้วล่ะเนาะอันนี้ก็ได้โอ้ย เอาน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสีประมาณนี้แหละอ่าว่าจังไรซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยฮิตบ้านของเมืองเพิ่น อ่าตามที่ว่าทาง อ่าเอื้อยอ่าใหญ่เพิ่นว่ามาเป๊ะพี่น้องเอ้ยแล้วก็แม่เพิ่นเว้ามาอีกเนาะพี่น้องเอ้ยจังไดจังไดก็ อ่ามีหยังมีหยังผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยขอลาพี่ลาน้องไปก่อนมีหยังมีหยังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาติเตือนหรือว่าอ่าอธิบายหรือว่าแบบ แนะนำได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้อ่าขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอให้ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง